ไทยถึงวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านหัวนาหม่อนะครับ จังหวัดขอนแก่น เพราะเราจะมาตามหานักล่าตุ่นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายหนูตะเภาตัวอ้วนๆแบบนี้ครับนี่ครับซึ่งอาศัยอยู่ในโพรงใต้ดินแบบนี้ครับแถมไม่ใช่แค่คนหรือ2คนครับที่นี่เขาเป็นนักล่าตุ่นกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับโอ้โหส่วนพวกเขาจะมีวิธีการล่ายังไงนั้น เราต้องให้คุณพี่เรือนชัยถาวงกลางครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวนาหม่อเข้ามาอธิบายกันก่อนละครับ
ที่มาที่ไปของการล่าตุ่นนี่ก็คือมาจากชุมชนของพวกเราส่วนมากจะมีการทำไร่ไร่มันไร่อ้อยไร่ เป็นพืชเศรษฐกิจไอ้พวกสัตว์พวกนี้จะไปกินรากไม้ จะไปทำลาย พืชนะครับที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้พวกเกษตรกรเขาไปเขาจะขุดออกจะทำลาย นำมาปรุงเป็นอาหารนะก็ดูว่า เริ่มชิมดูกินดูก่อนว่าเอามาทำเป็นคั่วเป็นอ่อมอะไรเนี่ยนะตามชุมชนของเรากินแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันดีแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่บรรพบุรุษเคยบอกว่าการกินตุ่นก็รักษาโรคปวดหลังปวดบั้นเอวนะครับเป็นยาปรุงกำลังนะครับแต่ส่วนมากจะอยู่ในฤดูช่วงเดือน 4 เดือน 5 ป่ามันไม่รกมันจะเห็น รูของมันได้ง่ายนะครับ
โอ้โหสรรพคุณเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมคงอยากจะเห็นวิธีการล่าตุ่นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเอาละครับวันนี้ Made in Thailand จึงขออาสาพาไปดูวิธีล่าตุ่นกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่นี่พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการล่าตุ่นก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับมีแค่จอบกับเสียมเท่านั้นครับแต่คนนี่สิครับเพียบเลยทีเดียวครับแหมทำไมต้องใช้คนเยอะขนาดนี้เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าการล่าตุ่นนั้นต้องทำกันอย่างสามัคคีครับเพราะจะมีทั้งคนที่ขุดปากรูนะครับแล้วก็คนที่ไปรอขุดดักปลายทางเวลาตุ่นหนีนะครับซึ่งวันนี้ครับนักล่าตุ่นทั้งหมู่บ้านก็สามัคคีกันอย่างมากครับโดยการตะลุยดงป่าดงฝุ่นมาที่กลางไร่อ้อยของพี่บุญจันทร์คนนี้แหละครับที่เหล่าชาวบ้านที่นี่เขายกให้เป็นหัวหน้าทีมล่าตุ่นของที่นี่เลยทีเดียวครับส่วนวิธีการล่านั้นจะเป็นแบบไหนต้องให้พี่เขาช่วยอธิบายกันก่อนล่ะครับ
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะขุดรูไว้แล้วเวลานั้นมัน เราเอาไอ้ บ่วงหรือเอาอะไรเนี่ยไปดักไว้แล้วมันก็จะคานออกมา
บ่วงนี่คืออะไรพี่บ่วง
ห่าวครับเขาเรียกว่าห่าว
ยิ่งยากกว่าบ่วงไอ้ห่าวนี่ยากกว่าบ่วงอยู่นะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกันนะพี่นะพูดอย่างนี้เดี๋ยวบ่วง นี่นะครับนี่ฮะไอ้เจ้ากระบอกนี้นะมีไม้ทิ่มนี้เราเรียกมันว่าบ่วงนะฮะบ่ว
บ่วงครับ
งก็คือเป็นของท้องถิ่นที่ใช้
ครับครับ
ในการล่าตุ่นนี่แหละเป็นอุปกรณ์ล่าตุ่นนี่แหละ
ครับ เป็นอุปกรณ์ล่าตุ่น
นะฮะวิธีการก็คือนี้จะเป็นอะไรนะไม้นะเครือ
เป็นเคลียร์ไม้เคลียร์ไม้
ครับผม อ่าฮะอันนี้ก็จะเป็นเครือไม้อันนั้นก็จะเป็นไม้กิ่งไผ่ธรรมดา
อันนี้เป็นกิ่งไผ่ธรรมดา
กิ่งไผ่ธรรมดาเอามาโค้งดัดมาหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
ตุ่นเข้ามาปั๊บเข้ามานี่ปุ๊บธรรมชาติของตุ่นจะกัดทุกสิ่งอย่าง
ครับ
กัดเครือไม้อันนี้
ครับ
พอกัดหลุดปุ๊บทำให้ ไม้ไผ่ที่ค้ำอยู่นั้นดีดขึ้นดีขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่
มันจะดีดขึ้นครับ ขึ้นแล้วก็จะรัดเลยเนี่ย
เราสมมุติกันที่รัดจริงเลยอ่ะ ดึงเต็มเหนียวเลยอ่ะพี่จันอ่ะ สมมุติกันเฉยๆอ่ะ
สุดยอดไปเลยครับแม่กับภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ช่างคิดช่างสังเกตพฤติกรรมของตุ่นจนคิดค้นกับดักตุ่นอันนี้ขึ้นมาได้ครับแต่พี่บุญจันทร์เขาบอกว่ากับดักตุ่นอันนี้ครับจริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับส่วนมากพวกเขาจะหารูแล้วก็ขุดกันเลยซะมากกว่าครับนั่น จะเก่งไปหรือเปล่าครับพี่อ่ะว่าแต่พี่บุญจันทร์ครับเราจะจับตุ่นกันทั้งทีทำไมยังมองไม่เห็นรูสักรูเลยล่ะครับ
มันจะไม่เป็นรูเหมือนรูหนูนะ
อะ
มันจะอัดรูไว้ เป็นรูตุ่นครับ
เป็นรูตุ่นแน่นอนนะครับ
นี่ครับเป็นรู ครับแน่นอน
ตรงอื่นมันจะแข็งๆฮะตรงนี้มันจะเป็นร่วนๆซุยๆนะพี่นะ
ครับ
ขุยๆที่พี่เขาเรียกว่าเป็นขุยๆนะ
ครับ คุย ภาษาอีสานเขาเรียกว่า ขวยตุ่น ภาษาอีสานเขาเรียกว่าขวยตุ่น
<laughs> โอ้ หวาดเสียวมากเลยพี่ขุยตุ่นขุยตุ่น
ครับนี่รู
รูเลยครับรูเบลเลอร์เลยพี่เห็นชัดๆเลยนะพี่นะมีทางแยกเลยพี่
ครับ มีทางแยกสามทางเลย
คอนโดตุ่นมีสามแยกด้วย
ครับครับครับ ต้องหาอีกรูนะ
อ๋อ ตะกี้มันมีสามแยกใช่ไหมพี่จัน
ครับมันเป็นสามแยก
เราตามมาแยกหนึ่งแล้วนะฮะและแยกที่เราตามมานี่คือ สุดแล้วนะ
ครับผม
ตามแล้วแสดงว่ายังเหลืออีก สองแยกอาจจะเป็นรูหลอกกับพี่อย่างนี้เหรอ
รูบอก
จริงเหรอ จริงเหรอฮะ ตุ่นเขามีรูหลอกด้วยเหรอพี่จัน
มีครับผมมีครับผม
ซึ่งอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
มีทั้งรูหลักรูหลอกนะครับนี่ครับแล้วตุ่นแต่ละตัวนี่ก็ทำรูไว้นับสิบสิบรูเอาละครับแบบนี้พี่เขาจะหากันเจอหรือไม่ครับแม่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ
เราเจอรากไม้
เออ
ที่ถูกแทะแล้วอย่างนี้เหรอครับผ่านแล้ว
ครับที่ถูกไม่ถูกแท้มันจะกินย่างสดๆอยู่เลยดูกองกินต่อน
นี รอยยังสดๆอยู่เลย หมายความว่ายังไงครับตอนนี้
ใกล้จะถึงตัวมันแล้ว
ใกล้ถึงตัวมาแล้ว
เออใกล้เข้ามาทุกขณะ
นะฮะ เราเริ่มเจอมาแล้วนะฮะ
ครับครับ
และตอนนี้ครับรูที่คิดว่าน่าจะเจอตุ่นมากที่สุดก็ต้องพบกับอุปสรรคครับนั่นคือรากไม้ขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถใช้จอบใช้เสียมงัดขึ้นมาได้ครับหลังจากยื้อกันอยู่นานครับเรามาดูกันซิว่าพวกพี่ๆเขาจะมีวิธีการแก้ไขยังไงครับ
สุดแล้ว
สุดจังไรละ
รัดไว้
โตมันนี่เนี่ย เห็นตัวมันแล้วเห็นตัวมันแล้ว
อันหูรัดไว้แม่น
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็ได้เจ้าตัวตุ่นตัวแรกของวันนี้แล้วครับแม่ว่าแต่พวกพี่เล่นรถแท็กเตอร์เลยเหรอครับโอ้โหพี่บุญจันทร์นี่เรียกว่าลงทุนกันสุดๆเลยล่ะครับ
วันละตัวสองตัวก็ยากครับผม
จริงฮะ
เพราะมันหายากครับเป็นสัตว์ที่หายากนะมันทำลายพืชเรามันจะมากัดไร่ของเรากัดตออ้อยของเราเนี่ย แล้วก็ทำให้อ้อยของเราตายครับทำกัดกินครับ
และหลังจากที่ได้เจ้าตัวตุ่นตัวแรกคราวนี้ก็มีกำลังใจมากันเต็มเปี่ยมเลยครับทำให้พวกพี่เขาช่วยกันกระจายเพื่อหาตัวตุ่นกันยกใหญ่จนได้มาเพิ่มอีกหลายตัวเลยทีเดียวและอย่างที่คุณพี่ผู้ใหญ่บ้านบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าชาวบ้านที่นี่นิยมนำตุ่นมาประกอบอาหารกันซึ่งเมนูวันนี้ชาวบ้านเขาจะทำนั่นก็คือนี่ครับอ่อมขมตุ่นครับวิธีการทำก็แค่นำตุ่นไปลอกขนแล้วย่างครับนี่ครับ พอแห้งแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำก่อนที่จะนำเครื่องแกงที่โขลกด้วยพริกสดหัวหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็นำไปคั่วแห้งกับเนื้อตุ๋นบนไฟให้สุกแล้วก็เติมน้ำพอประมาณรอจนน้ำเดือดจนทรงกลิ่นหอมเครื่องแกงนะครับแหมแล้วก็นำดอกชะอมนะครับมะเขือเทศต้นหอมใบมะระขี้นกและก็ยอดสะเดาใส่ลงไปก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ทานบ่อยไหมครับคุณลุงครับ
บ่อยครับ
บ่อยนะชอบไหมครับคุณลุง
ชอบครับ
นะรสชาติเป็นยังไงครับคุณลุงครับที่คุณลุงชอบ
อร่อยครับอร่อย
มาถึงตอนนี้ครับผมละกล้าบอกได้เลยครับว่ารสชาติของเมนูอ่อมขมตุ่นที่ว่ากลมกล่อมแล้วนะครับหาได้กลมกล่อมเท่ากับความสามัคคีของคนในชุมชนแห่งนี้ไม่นะครับพวกพี่เขาร่วมแรงร่วมใจกันอย่างสุดความสามารถเพื่อล่าตุ่นกันแบบนี้อยู่เสมอครับพวกเขาไม่ได้ทำเพราะความอยากกินมันหรอกครับแต่จริงๆครับเขาทำเพราะว่าต้องการปกป้องไร่นาซึ่งเป็นพื้นที่ทำมาหากินที่สืบทอดกันมาจากรุ่นปู่สู่รุ่นพ่อและก็กำลังจะส่งต่อให้กับลูกหลานเพื่อที่จะได้อยู่กันอย่างพอเพียงสืบต่อไปนั่นเองครับส่วนผลพลอยได้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับมันคือบทสรุปง่ายๆของความสามัคคีที่เรียกว่ากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมพิมานการ์เด้นครับจังหวัดขอนแก่นครับที่สนับสนุนที่พักดีๆด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาแฟนๆรายการ Made in Thailand ก็คงจะจำกันได้นะครับว่าเป็นจังหวัดที่เราพามาทึ่งกับวัดสวยๆมากมายครับอย่างเช่นวัดโสธรวรารามนะครับวัดคู่บ้านคู่เมืองคนแปดริ้วครับหรือว่าจะเป็นวัดสมานรัตนารามที่มีพระพิฆเนศสีชมพูปางเสวยสุขนะครับองค์ใหญ่ยักษ์อลังการครับและที่พลาดไปได้เลยก็คือโบสถ์ทองครับวัดปากน้ำโจโลครับและก็โบสถ์สแตนเลสวัดหัวสวนนะครับแค่นี้ก็ <laughs> เยอะแยะแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพามาทึ่งกันอีกวัดหนึ่งครับอยู่ที่ตำบลบางน้ำเปรี้ยวครับที่มีชื่อว่าวัดโพรงอากาศครับ <laughs> นี่ เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแปลกตาไม่เหมือนวัดอื่นๆครับแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในดีกว่าครับ